เอาเลยครับ ก็สวัสดีท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาอยู่กับประวัติของอิงแซนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย อิงแซนเป็นแซนที่อยู่นอกไทม์ไลน์ทุกไทม์ไลน์นะครับ เพื่อช่วยศิลปินที่จะสร้างโลกใหม่ขึ้นมานะครับ อิงแซนเนี่ยจะคอยอยู่กับศิลปินและคอยช่วยเหลือศิลปินทุกคนสร้างโลกใหม่ๆ และรูปใหม่ๆ ไปเรื่อยๆนะครับ นอกจากนี้อิงแซนยังเป็นผู้ปกป้องแห่งจักรวาลและยังเป็นผู้ปกป้องแห่งจินตนาการอีกด้วยนะครับ อิงแซนอาศัยอยู่ในโลกคู่ขนานที่อิงแซนจะเรียกว่า The Doodle Sphere นะครับ ในโลกคู่ขนานนี้ทุกๆจักรวาลและทุกๆโลกนะครับ จะมารวมกันในรูปแบบของประตูที่ลอยไปลอยมานะครับ ในสวนขนาดใหญ่ที่มีสีสันมากมายนะครับ และอิงแซนจะเข้าไปดูโลกอื่นๆผ่านประตูพวกนี้นะครับ ว่ามีใครอยู่ในโลกนั้นๆบ้างนะครับ คราวนี้เราก็มาดูบุคลิกของเขากันนะครับ อิงแซนจะไม่เหมือน Undertale แซนหรือแซนปกตินะครับ เพราะเขาจะกระปรี้กระเปร่าตลอดเวลานะครับ และเขาจะชอบที่จะวาดรูปบนฝาผนังนะครับ ตอนที่อิงแซนโกรธหรือเขินมากเกินไปนะครับ บางครั้งเขาจะอ้วกออกมาเป็นหมึกสีดำนะครับ อิงแซนห่วงใยทุกคนและเขาพร้อมจะให้โอกาสที่สองกับคนที่ทำผิดพลาดเสมอนะครับ อิงแซนชอบที่จะไปดูโลกอื่นๆนะครับ แล้วก็จะมีพฤติกรรมแปลกๆนะครับด้วยการที่เขาจะเช็คส่วนสูงของแซนของทุกๆเวอร์ชันนะครับ เพราะส่วนสูงของอิงแซนเนี่ยเตี้ยกว่า Undertale แซนหรือแซนปกตินะครับ อิงแซนเป็นคนขี้ลืมนะครับ และบางครั้งอยู่ๆเขาก็จะหยุดการพูดกลางประโยคเลยนะครับ เขาเลยต้องเขียนเรื่องที่ต้องจำบนผ้าพันคอของเขานะครับ และอิงแซนชอบที่จะกระตุ้นทำให้คนอื่นหัวเราะนะครับด้วยการกระชากคนคนนั้นมานะครับ ความจริงแล้วเนี่ยความคิดแง่บวกแบบนี้อาจจะซ่อนอะไรไว้ก็ได้นะครับ คราวนี้แล้วก็มาดูลักษณะภายนอกเด่นๆของเขากันนะครับ เขาจะใส่ผ้าพันคอสีน้ำตาลอันใหญ่อยู่นะครับ และเขาจะผูกแจ็คเก็ตของ Undertale แซนไว้ตรงเอวนะครับ เขาจะใส่เข็มขัดที่เก็บสีที่เรียงกันเป็นสีรุ้งนะครับ ไว้ตรงหน้าอกของเขา และเขาจะใส่เสื้อสีน้ำตาลกางเกงสีน้ำตาลพร้อมกับถุงมือนะครับ อิงแซนจะไม่เหมือนแซนปกติที่จะใส่รองเท้าแตะนะครับ แต่เขาจะใส่รองเท้ากีฬาแทนนะครับ ที่ข้างหลังของเขาเขาจะเก็บอาวุธประจำตัวของเขาไว้นะครับ นั่นก็คือพู่กันนั่นเองนะครับ คราวนี้แล้วก็มาดูความสามารถของเขากันนะครับ อิงแซนสามารถวาดสิ่งของและทำให้สิ่งนั้นมีชีวิตได้นะครับ ยกเว้นสิ่งที่ตายไปแล้วนะครับ ตอนที่อิงแซนดีใจหรือตื่นเต้นมากเกินไปเนี่ยเขาจะอ้วกออกมาเป็นหมึกสีรุ้งนะครับ เรียกได้ว่าอ้วกออกมาเป็นสายรุ้งกันเลยทีเดียวนะครับ คราวนี้มาดูความสัมพันธ์ของอิงแซนกับคนอื่นๆกันนะครับ อิงแซนกับเออร์เลอร์แซนเนี่ยทำงานตรงกันข้ามกันเลยนะครับ เออร์เลอร์แซนเกิดมาเพื่อทำลายนะครับ ส่วนอิงแซนเกิดมาเพื่อสร้างนะครับ ความสัมพันธ์ของพวกเขาก็แล้วแต่คนจะคิดนะครับ บางคนก็คิดว่าพวกเขาเป็นศัตรูกัน บางคนเขาก็คิดว่าพวกเขาเนี่ยเป็นเพื่อนกันนะครับ อิงแซนเป็นเพื่อนกับดรีมแซนนะครับ และพวกเขายังทำงานร่วมกันอีกด้วยนะครับ อิงแซนจะคอยสร้างโลกนะครับ ส่วนดรีมแซนจะคอยทำให้โลกนั้นมีแต่ความสุขนั่นเองนะครับ นอกจากนี้อิงและดรีมแซนเนี่ยยังสร้างกลุ่มที่มีชื่อว่า The Star Senses นะครับ ที่มี Underswap แซน อิงแซน และดรีมแซนนะครับ กลุ่มนี้นะครับถูกสร้างมาเพื่อปกป้องจักรวาลนั่นเองนะครับ ความสัมพันธ์ของอิงแซนกับเปเปอร์แจมเนี่ยเหมือนจะเป็นพ่อแบบทางอ้อมนะครับ เพราะเปเปอร์แจมนะครับเกิดมาจากอิงแซนกับเออร์เรอร์แซนนะครับ ซึ่งเปเปอร์แจมเกิดมาได้ยังไงเนี่ยผมขอไปพูดในประวัติของเขาก็แล้วกันนะครับ ซึ่งผมก็จะทำก็ต่อเมื่อมีคนขอมาก็แล้วกันนะครับ เอาเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ จะขอให้ทำตัวอะไรก็บอกมาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย